โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ ผันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่ไหวเว้นวัน วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบมีแต่รบราฆ่าฟัน อายุคงสั้นเข้าไปทุกที ขอยึดธรรมาบวชพระดีกว่า หาทางสงบใจ ท่องสวดมนต์ไปไม่ขอใยดี ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุดแท้แน่ชัดตัดใจหนีขอบวชอีกที่หาที่สงบใจ บวชให้พ่อแม่ ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้านา ทำบุญขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ ใช่บวชนี้ใคร บวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขล้ำ บวชพระและดีไม่มีเรื่องวุ่น ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขออยู่ประจำแม้นมีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อเลย
ชีวิตแม่วายปราณ ละแม่ทุกไปทั่ว แม่ทุกไปทั่วนะทุกกลัวเมื่อคลอด แม่กลัวไม่รอดเมื่อตอนจะคลอดกุมาร ถูกกษัตริย์ถูกจังหวัดสมภารถูกหญิงมีครั้นนี่ไว้วันไม่ว่า ถ้าคลอดลูกยากพอนาก็จะช้ำร่างกายระกำไม่เจ็บช้ำร่างกาย มันแสนจะทุกข์ เมื่อเจ้าคลอดง่ายๆแม่คงสบายอุราม เหมือนลงเรือน้อย เหมือนลงเรือน้อยล่องลอยหันเห อยู่กลางทะเลนะลูกนาคจ้า ลอยข้ามทะเล มาเพียงเอกา แม่น่ากลัว ชีวาแม่จะมรณัง ถ้าคลอดง่ายๆแม่ก็ไม่ลำบากถ้าคลอดลูกยากแม่ก็ลำบากทุกครั้ง เพราะของมารดา นั้นเพียงว่าจะพังแม่ปวดท้องทุกครั้งแม่ต้องมานั่งโศกา วันทา มิ สาทลัง เอายื่นดอกไม้ให้แม่ดอกหนึ่งดอกให้ยายสักบะดอกหนึ่งแล้วนะอ้าวแบ่งกันอ้าวครับขยับไปใกล้แม่ กราบที่ตากแม่นะลูกกราบสามครั้งลูก กราบลง สามนะครับแม่เป็นพระอรหันต์ของโลกในโลกนี้นะครับแม่ใหญ่กว่าอะไรทั้งสิ้นในโลกเลยนะครับ พ่อนาค นนตักไม่คลั่งสุดท้าย ก่อนที่พ่อคุณ จะไปนุนตักใหม่ พ่อแม่สุขใจเหลือเกินโลกยาม ขอเตือนโลกหญิงชาย เมื่อไปพบบ้านใหม่ อย่าลืมบ้านเก่าเรานาม พ่อแม่ยังไม่ตาย มาให้ท่านเห็นหน้า อย่ารอมาลดน้ำศพ พ่อแม่ที เดียว ขอเตือนโลกหญิงชาย เมื่อไปพบบ้านใหม่ อย่าลืมบ้านเก่าเรานั้น พ่อแม่ยังไม่ตาย ควรมาทดแทนพระคุณท่าน อย่ารอวันมาให้ดอกไม้ จันทร์ ครับ พ่อแม่ยังไม่ตาย ควรจะทดแทนพระคุณท่าน หากว่าท่านใดยังมีพ่อมีแม่อยู่ อย่าให้สายจนเกินไปนะครับรีบทำดีกับคุณพ่อคุณแม่ เพราะพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของโลกเป็นคนแรกในโลกนี้ เชิญพี่น้องในงานเราถึงข่าวได้เลิกเบิกบายศีล โชคดี ลูกเราได้บวชบวชใคร เขา ลูกของเราก็ซึ้งในบุญคุณค่า อันละน้ำนมมารดาพระคุณยิ่งกว่าสิ่ง ใด เราอย่าทิ้งประเพณีขอเชิญน้องพี่ช่วยอวยใจ ตั้งใจ ล้อมวงเป็นครอบรอบบาย สี โชคดีวันนี้เรามาพร้อมพลัง เราพร้อมกันหรือยังขอเชิญมานั่ง เวียน เทียน โห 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 สาธุนะครับยกมือโมทนานะครับจะได้ได้บุญ <laughs>
นะครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับที่จะได้ร่วมแห่พี่นาคของเรารอบอุโบสถนะครับกราบเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านด้วยนะฮะ ตั้งขบวนได้เลยเด้อนะครับ นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ เราทีมงานเบสมิวสิกชัยภูมินะครับลูกหลานทีมงานนะครับได้มาฉลองศรัทธาพี่นาคนะครับพี่นาคโฟมของเฮานะครับ เฮ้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 โฮยอะโฮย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  โฮย อะโฮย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 อะโฮยโฮยอะโฮยโฮย โฮยอะโฮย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  ชอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา ชอบ อ่ะฟ้อนยาวๆไปฟ้อนยาวๆไป บึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด เฮ้ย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  นะครับกำหนดการนะครับของพี่นาคสิริศักดิ์หรือนาคโฟมจำปานะครับ นะครับ อุปสมบทที่นะครับพัทธสีมานะวัดศรีสุนทรนะฮะ กราบขอบพระคุณนะครับเจ้าภาพใจเย็นเจสปอร์ตของเราเป็นอย่างยิ่งด้วยนะ เอาได้โจได้เอาได้โจได้เอาได้โจได้โจได้โจได้ นะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่นัชนกนะครับภูวิจิตรนะฮะคุณแม่คุณพี่นาคของเรานะครับ แล้วก็ คุณลุงนะครับคุณชัยนะฮะเศรษฐานะครับ คุณลุงนะฮะเจ้าภาพของเราในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณลุงนุชนะครับวันชัยภูมิคุณป้านะครับคุณประสิทธิ์วันชัยภูมินะครับคุณลุงนะ รวมไปถึงคุณเตชิตนะครับสุทนนะครับ คุณนงเยาสุทนนะครับแล้วก็คุณนพพรวันชัยภูมินะคุณดวงกมลแสงอรุณนะ คุณนนท์แสงอรุณแล้วก็คุณยุพินวันชัยภูมินะครับพร้อมด้วยญาติญาติพี่น้องและบุตรหลานทุกท่านนะ สำหรับเจ้าภาพของเราในวันนี้นะ ไอ้ยาไปยาไปฟอนพี่น้องฟอนเฮ้ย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 